สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมทาโร่ วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงประจำสัปดาห์กัน ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ มาดูกันว่าสัปดาห์นี้นะ อะไรที่คุณควรจะต้องรู้ สิ่งใดจะเกิดขึ้นกับคุณบ้าง จะมีข่าวดี มีเซอร์ไพรส์ มีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับคุณกันบ้าง เนาะ เอ่อ มีอะไรที่ทำให้คุณได้ชื่นอกชื่นใจบ้าง หรือมีอะไรที่คุณจะต้องระมัดระวังนะคะ อ่ะ ก่อนอื่นทำสมาธิกันก่อนนะคะ เหมือนทุกๆครั้งเลย ก็คือหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตาเนาะ รู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกยาวๆ รู้สึกผ่อนคลาย สักสามลมหายใจเนาะ หรือจนกว่าคุณจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะ หากคุณยังไม่ค่อยโอเคกดพอสทำต่อไปเรื่อยๆเลยจนกว่าคุณจะรู้สึกดีและพอใจนะ หากโอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆ เคลื่อนลมหายใจมาอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะ เตรียมเปิดดวงตาที่สามที่อยู่ระหว่างคิ้วนะ หายใจออกยาวๆ ส่งกระแสจิตผ่านดวงตาที่สามออกมาเลยนะ สักสามลมหายใจเช่นเดียวกัน หรือจนกว่าคุณจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธิ หากยังไม่ค่อยโอเคกดพอสทำต่อไปเรื่อยๆนะ แต่ถ้าเกิดโอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆ พร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกองไพ่ที่คุณรู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุด ในหัวข้อที่ว่า ดวงประจำสัปดาห์ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาถึง สอง มิถุนายนนี้ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างหากคุณสับสนเนาะ ลองหลับตาและลืมตาอีกครั้งหนึ่งค่ะ เลือกกองที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุด แต่หากว่าคุณเด็ดเดี่ยวนะ สามารถเลือกกองเดียวได้เลย หากคุณหลับตาและลืมตาก็ยังสับสนอยู่ ให้ฟังคำนายมากกว่าหนึ่งกองไปเลยเนาะ โอเค ใครยังเลือกไม่ได้กด pause นะคะ ส่วนใครที่เลือกได้แล้ว เดี๋ยวเรามาฟังคำนายกันเลยค่ะ
โอเคค่ะนะ เปิดมาเจอหน้ากันแบบนี้แสดงว่าเลือกกองไพ่ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไล่ไปทีละกองเลยนะคะ มาดูกันว่าสัปดาห์ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาถึง สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างเนาะอ่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งก่อนเลยนะ ถ้าใครสับสนเนี่ยแนะนำให้ฟังทุกกองนะ หรือว่ามากกว่าหนึ่งกอง เพราะว่าแสดงว่ามันมีพลังงานของคุณซ่อนอยู่เนาะอ่ะเริ่มจากกองที่หนึ่งกันก่อนอ่ะขอดูพลังงานหน่อยค่ะ ว่าช่วงเนี้ยเวลานี้เนาะ คุณเป็นยังไงบ้างล่ะนะช่วงนี้คุณเป็นยังไงบ้าง ดูเหมือนกับว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นกับคุณเหมือนกันเนาะอะไรที่มันรู้สึกอาจจะเป็นปัญหาอุปสรรคหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่ เกิดขึ้นกับคุณเยอะอยู่เหมือนกันที่ผ่านมาเนาะแต่ดูเหมือนเคลียร์ได้หลายหลายเรื่องแล้วนะอะไรที่ไม่ดีเริ่มเริ่มเสื่อมถอยไปแล้วนะสัปดาห์นี้จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกันบ้างนะคะขอดูพลังงานหน่อยค่ะโอ้โห โอ้โห กัลยาณมิตรดีนะมีคนรักคนชื่นคนชอบคนชมนิยมชมชอบมีคนคอยปกปักรักษาคุ้มครองดูแล นะคะอะไรอีกจะเกิดขึ้นกับคุณโอเคความพยายามจะเป็นผลแล้วนะเอออะไรที่ตั้งอกตั้งใจพยายามไว้ดูเหมือนกับว่าจะเป็นผลแล้วนะเออได้ปลดปล่อยอะไรที่มันไม่โอเคออกไปนะหรือว่าอะไรที่มันรู้สึกไม่สบายใจได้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 เริ่มคลี่คลายแล้วแต่ต้องระมัดระวังเหมือนกันระวังความประมาทของตัวเองนะเออระวังความประมาทของตัวเองอะขอดูอีกสักหนึ่งใบแล้วกันค่ะโอเค โอ้โห ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย congratulation นะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาถึง สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดวงชะตาดีดวงชะตาเด่นมีโอกาสว่า จะมีคนเป็นมิตรกัลยาณมิตรอยู่รายล้อมรอบตัวนะ มีโอกาสเหลือเกินนะ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สัปดาห์นี้ดวงดีดวงเด่นดวงจะได้เป็นคนที่มีบุญญาธิการสูงดวงชะตาดีมีโอกาสว่าสิ่งใดที่ลงมือนะหรือตั้งใจทุ่มเทไว้จะสำเร็จสำเร็จผลในสัปดาห์นี้ค่ะเออ กัลยาณมิตรดีจะมีคนปกปักรักษาคุ้มครองดูแลมีคนปกป้องมีคนรักมีคน take care ดูแลเอาใจใส่นะมีคนเป็นมิตรที่เป็นเรียกว่าเป็นมิตรแท้คอยช่วยเหลือดูแล support สนับสนุนส่งเสริมทำให้ดวงชะตาชีวิตของคุณประสบความสำเร็จดังใจหวังหรือดังปรารถนาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานธุรกิจการเงินนะหรือแม้กระทั่งในเรื่องของความรักก็แล้วแต่สัปดาห์นี้ต้องบอกเลยว่ามีสำเร็จนะหลังจากที่ช่วงที่ผ่านมามีอะไรบางสิ่งบางอย่างมันไม่เป็นไปดังใจแต่ต้องบอกเลยนะสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรกระจายกระจรนะหายไปหมดแล้วเสื่อมถอยไปหมดแล้วความไม่ดีทั้งหลายนะต้องบอกเลยจางหายไปหมดแล้วนะสัปดาห์นี้ดวงจะดีดวงจะเด่นนะ สติมาปัญญาเกิดทำให้มีโอกาสที่จะสมหวังดังใจความพยายามจะเป็นผลดีนะจะส่งผลให้คุณได้สมหวังดังใจปรารถนาทั้งงานเงินและความรักระวังอย่างเดียวสัปดาห์นี้พลังกายพลังใจมาเต็มเปี่ยมเพราะฉะนั้นคุณจะทำอะไรต่างๆความสำเร็จจะมาอย่างรวดเร็วนะแต่ไอความรวดเร็วเนี่ยอาจจะทำให้เกิดความประมาทได้ความประมาทเลินเล่ออะไรต่างๆเพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้มีโอกาสสมหวังสำเร็จได้อย่างรวดเร็วว่องไวดังใจปรารถนาแต่ขอแค่ว่าไม่ประมาททำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความระมัดระวังและรอบคอบจะส่งผลดีต่อดวงชะตาชีวิตของคุณนั่นเองเออ ใครแล้วเข้านายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ อ่ะต่อมากองที่สองกันบ้างค่ะนะ มาดูกันซิว่าดวงชะตาของคุณเป็นเช่นไรนะคนที่เลือกกองที่สองกองนี้นะกองนี้เลยนะคะคุณอาจจะไม่รู้ว่าอะไรดึงดูดเนาะนะเออให้คุณเลือกกองนี้อ่ะขอดูพลังงานหน่อยละกันขอดูพลังงานของคุณก่อนช่วงนี้เป็นยังไงบ้างช่วงนี้นะช่วงนี้เป็นยังไงดูจากพลังงานตรงนี้ช่วงนี้ดูเหมือนกำลังจดจ่อหรือมุ่งมั่นตั้งมั่นกับบางเรื่องบางราวอยู่เนาะอาจจะเป็นเรื่องของการจดจ่อในเรื่องของการทำงานหรือว่ามีอะไรที่ต้องรับผิดชอบเยอะทั้งเรื่องงานธุรกิจการเงินหรือความรักอะไรก็แล้วแต่ดูเหมือนมีหลายอย่างที่คุณ คุณรู้สึกว่าอยากจะสะสางหรือเคลียร์หรือจัดการให้มันเสร็จสิ้นไปให้เรียบร้อยมีความมุ่งมั่นตั้งใจในช่วงเวลานี้ค่อนข้างมากนะเออแล้วคุณก็อาจจะอยากให้มันเคลียร์ให้มันจบจบจบสิ้นไปเร็วๆด้วยนะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยค่ะว่าสัปดาห์นี้นะคะยี่สิบเจ็ดพฤษภาถึงสองมิถุนายนนะอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างขอดูพลังงานหน่อยอ้าวล่ะ อ๋อ Welcome Welcome ความโชคดีเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตก็แล้วเอาล่ะนาทีทองเวลาสำคัญของชีวิตโอ้โห ขอดูพลังงานนะโอ้โหเป็นเงินเป็นทองโอ้โห congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะคะยี่สิบเจ็ดพฤษภาถึงสองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดต้องบอกเลยสิ่งดีๆโอกาสดีๆข่าวดีโชคลาภการเงินการทองกำลังเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตคุณแล้ว เปิดประตูรับทรัพย์ได้เลยนะคะรับความโชคดีรับ สิ่งดีๆที่กำลังจะเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตของคุณในสัปดาห์นี้ได้เลยอ่ะ สัปดาห์นี้ยี่สิบเจ็ดพฤษภาถึงสองมิถุนายนต้องบอกเลยมีโอกาสที่จะได้เปิดรับข่าวดีเปิดรับสิ่งดีๆเปิดรับโชคดีเปิดรับโชคลาภเปิดรับเงินทองที่จะหลั่งไหลไหลมาเทมาเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตของคุณเนอะ เปิดรับโอกาสดีๆที่จะเข้ามาสู่ดวงชะตาชีวิตคุณ ต้องบอกเลยสัปดาห์นี้เป็นช่วงเวลาดี ช่วงเวลาสำคัญของชีวิต ดวงเปิดฟ้าเปิดหยิบจับทำอะไรมีโอกาสเจิดจรัสประสบความสำเร็จ การงานต้องบอกว่าเลยปังปุริเย่ การเงินหลั่งไหลไหลมาเทมา มีเงินไหลกองมีทองไหลมาความรักนั้นหนาต้องบอกเลยว่าจะมีสายเปย์สายที่ส่งเสริมดวงชะตาชีวิตไปในทิศทางที่ดีนะ เข้าสู่ดวงชะตาชีวิตคุณ หลังจากที่ช่วงที่ผ่านมาต้องบอกเลยมี มีร้อนๆหนาวๆเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายบ้างนะ มีเรื่องให้ต้องกังวลใจให้เครียดให้วิตกกังวลหลายสิ่งหลายอย่าง หรือคุณอาจจะจดจ่ออยู่กับบางสิ่งบางอย่างมากๆ หรือมีความตั้งอกตั้งใจในการทำงานทำธุรกิจ หรือว่าเรื่องของการแก้ไขปัญหาการเงินนะหรือว่าแก้แก้ไขปัญหาการงานค่อนข้างมาก หรือแก้ไขปัญหาธุรกิจอะไรต่างๆค่อนข้างเยอะนะ หรือมีเรื่องที่ต้องจัดการเยอะมากเลยในช่วงเวลาที่ผ่านมา แต่สัปดาห์นี้ต้องบอกเลยนี่คือรางวัลของคนเก่ง นี่คือรางวัลของคนตั้งใจ นี่คือรางวัลของคนดี เพราะว่าโชคดี สิ่งดีๆ โชคลาภ ความสำเร็จ ความสุข ความสมหวังจะเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตคุณในสัปดาห์นี้นั่นเองอ่า นะเป็นช่วงนาทีดี นาทีทอง เป็นช่วงเวลาสำคัญของชีวิตที่จะทำให้ดวงชะตาชีวิตของคุณ เปลี่ยนผ่านไปสู่จุดที่ดีขึ้น แฮปปี้ขึ้น มีความสุขมากขึ้นนะ สัปดาห์นี้สุขภาพร่างกายก็กลับมามีพละกำลังที่แข็งแรงสมบูรณ์นะ มีสิ่งดีๆเข้ามา มีอะไรดีๆเข้ามาทำให้คุณมีความสุข มีความสบายใจนะ มีความสดชื่นแจ่มใส สวัสดี สวัสดี เนาะโอเค และนี่คือดวงชะตาของคุณในสัปดาห์นี้นั่นเอง ใครรับคำทำนายอย่าลืมพิมพ์ทำนาย แล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ เอาล่ะ มาถึงกองสุดท้ายกันแล้วเนาะอ่า มาดูกันซิว่ากองสุดท้ายนี้นะคะ ดวงชะตาชีวิตของคุณจะเป็นยังไง ในสัปดาห์ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาถึง เอ่อสองมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะสำหรับคนที่เลือกกล่องที่สามนะคะ กล่องนี้นั่นเองอ่ะเดี๋ยวมาดูว่าอะไรดลบันดาลให้คุณเลือกไพ่ใบนี้ เลือกกองนี้นะ เออ ขอดูพลังงานของคุณก่อนนะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ช่วงเวลานี้เป็นยังไงบ้าง โอ้ ช่วงเวลานี้นะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าเหนื่อยหนักเหมือนกันเนาะ มีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณรู้สึกว่าเหนื่อยล้าเหลือเกินนะ มี มีเรื่องให้ตัดสินใจ มีเรื่องให้ลังเลใจ มีเรื่องให้สับสนในใจ มีเรื่องให้คุณคิดเยอะคิดหนักคิดว่ากังวลใจ หรืออาจจะรู้สึก ไม่สบายใจหรือภายนอกคุณอาจจะดูร่าเริงแจ่มใสแต่ภายในคุณแบบบอบช้ำหรืออาจจะมีเรื่องให้คุณแบบคิดเยอะคิดหนักคิดมากหรือมีความทุกข์ที่คุณอยากจะขจัดให้มันสิ้นไปหรือมีความรู้สึกเหนื่อยๆหมดแรงหมดพลังเบื่อเบื่อยังไงก็ไม่รู้นะเออนะแล้วก็กำลังแบบว่า สับสนกับชีวิตในช่วงเวลาสัปดาห์นี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยนะว่าสัปดาห์ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาถึง สอง มิถุนายนดวงชะตาของคุณจะเป็นอะไรอย่างไรบ้างโอ้โห วาจาดีมีเสน่ห์เอาล่ะเอาล่ะดูเหมือนกับว่าสัปดาห์นี้จะมีเฮกันแล้วนะอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะโอ้โห อำนาจวาสนาบารมีมีแล้วนะอ่ะสุดท้ายค่ะโอ้โห ธาตุดินสมบูรณ์ดูเหมือนร่างกายจะแข็งแรงเอาล่ะเอาล่ะนะร่างกายแข็งแรงการเงินก็แข็งแรงด้วยนะเออ congratulations เลยเจ็ดวันนี้ต้องบอกเลยว่าดวงดีวาจาดีมีโอกาสมีอำนาจวาสนาบารมีอุดมด้วยเงินทองที่มากมีสุขภาพร่างกายก็แข็งแรง ต้องบอกเลยเป็นสัปดาห์แห่งความมั่นคงความมั่งคั่งและความร่ำรวยอ่ะ สัปดาห์นี้มีโอกาสเหลือเกินว่าดวงชะตาของคุณดีขึ้นแบบทวีคูณสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือช่วงที่ผ่านมาบางคนเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายบางคนเหนื่อยล้ากับปัญหาอุปสรรคทางเรื่องการงานธุรกิจการเงินนะหรือแม้กระทั่งเรื่องความรักก็แล้วแต่รู้สึกเหนื่อยล้าเหลือเกินนะเอออาจจะบางครั้งบางทีเหนื่อยกายด้วยเหนื่อยใจด้วยในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนาะแต่ต้องบอกเลยสัปดาห์นี้มีโอกาสมีเฮ วาจาดีมีเสน่ห์วาจาทรงเสน่ห์วาจาจะพาเฮวาจาจะพารวยเออ จะดึงดูดทรัพย์สินเงินทองหากคุณทำงานอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการพูดการสื่อสารวาจาของคุณจะสร้างเสน่ห์ให้ตัวคุณทำให้สามารถหาเงินได้ หาความสำเร็จได้หาชื่อเสียงได้มีชื่อเสียงโด่งดังมีความเด่นดังมีความโด่งดังมีชื่อเสียงนะแล้วก็จะเรียกทรัพย์เรียกสินเรียกเงินเรียกทองเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตของคุณด้วยรวมไปถึงในเรื่องของความรักก็วาจามีเสน่ห์จะมีคนหลงรักคารมคมคายของคุณเนอะนะทำให้สัปดาห์นี้เนี่ยต้องบอกเลยวาจาทรงเสน่ห์เหลือเกินมีคนรักใคร่ชื่นชอบชื่นชมนิยมชมชอบในตัวคุณเป็นจำนวนมากจากวาจาของคุณทำให้การงานก็มั่นคงเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอาจจะให้รางวีรางวัลหรือจะให้ตำแหน่งเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะให้สูงขึ้นใหญ่ขึ้นผลักดันให้คุณเจริญเติบโตก้าวหน้าธุรกิจก็ลูกค้าลูกหาจะรักมากจะมาเปย์คุณจะมาอุดอุดหนุนอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือคุณกันอย่างเต็มที่นะเออส่วนในเรื่องของ การเงินนะติดขัดตรงไหนวาจาที่ดีออดอ้อนพูดจาจ๊ะจ๋ามีโอกาสว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือนะมีคนให้เงินให้ทองจากวาจาที่ดีของคุณนะคะส่วนในเรื่องของความรักเตรียมตัวเลยจ้ะนะวาจาดีทรงเสน่ห์มีโอกาสสมหวังในความรักมีโอกาสจะได้เจอสายเปย์มีโอกาสจะได้เจอคนที่ตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โต คนตำแหน่งดีคนตำแหน่งใหญ่คนที่มีชื่อเสียงโด่งดังเกรียงไกรอาจจะมาตกหลุมรักคุณเออสายเปย์จะเข้ามาจะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าน่าจะมีคนอยากจะมาอุปถัมภ์คุณนะเออเป็นอะไรก็ได้ในชีวิตเธอแต่ฉันอยากจะเปย์เธอโอเคมั้ยเออนะการเงินการทองจะหลั่งไหลไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายจะแข็งแรงสมบูรณ์นะเออช่วงสัปดาห์นี้ต้องบอกเลยเป็นช่วงเวลาดีนาทีทองของชีวิตนะเออมีโอกาสประสบความสำเร็จการงานการเงินความรักอะไรต่างๆวาจาดีมีเสน่ห์ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วช่วงสัปดาห์นี้ขอให้พูดในสิ่งที่ดีๆเข้าไว้ยิ่งพูดดียิ่งมีข่าวดียิ่งมีเรื่องเซอร์ไพรส์ดีๆยิ่งมีโอกาสดีๆยิ่งมีสิ่งดีๆเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตเพราะว่าสัปดาห์นี้ยิ่งพูดดีวาจาจะศักดิ์สิทธิ์วาจาทรงเสน่ห์วาจาจะ ดึงดูดความสำเร็จความสมหวังเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตของคุณได้อย่างง่ายดายนั่นเองเออ นะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยดวงชะตาดีดวงชะตาเด่นนะมีโอกาสในเรื่องของความเติบโตในตำแหน่งหน้าที่การงานด้วยหากคุณทำงานอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารเนาะคุณอาจจะได้เลื่อนตำแหน่งแบบปุบปับฉับพลันแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็ได้ได้ทั้งตำแหน่งได้ทั้งเงินทองได้ทั้งความสำเร็จได้ทั้งเรื่องของความมั่งคั่งในชีวิตหรือดวงชะตาของคุณในตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณด้วยนะหรืออาจจะมีชื่อเสียงโด่งดังก็ได้นะเออมีความเด่นดังนะช่วงเวลานี้ยิ่งก็เกิดทำงานอะไรที่เกี่ยวกับข้าราชการอะไรต่างๆต้องบอกว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะเห็นความสามารถมากนะมีโอกาสได้ติดยศนะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งติดยศติดดาวอะไรต่างๆหรือว่าถ้าเกิดคิดจะสอบนะมีโอกาสสอบผ่านสอบได้หรือกำลังจะสอบสัมภาษณ์ต้องบอกเลยช่วงนี้การสอบสัมภาษณ์ของคุณมีโอกาสราบรื่นและก็ประสบความสำเร็จเพราะวาจาที่ดีคำพูดที่น่าเชื่อถือและการนำเสนอที่ดีของคุณในช่วงเวลานี้ถ้าคิดจะนำเสนอเจรจาต่อรองพูดคุยอะไรกับใครก็แล้วแต่ในช่วงเวลานี้เนาะต้องบอกเลยสัปดาห์นี้ทำได้ดีเพราะนั้นแล้ววาจาของคุณในสัปดาห์นี้เนี่ยมันเหมือนกับพูดอะไรใครก็ เอ่อเชื่อมั่นเชื่อถือนะคำพูดมีน้ำหนักคำพูดน่าพิสมัยนะทำให้ใครๆก็ต่างอยากจะร่วม นะร่วมงานกับคุณหรือว่าซื้อหากับคุณอุดหนุนคุณหรือทำงานร่วมกันกับคุณหรือว่าซื้อโปรเจกต์คุณซื้อความคิดซื้อไอเดียคุณในสัปดาห์นี้นั่นเองอ่า ใครแล้วคำทำนายอย่าลืมพิมพ์ทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ อ่าสำหรับคนที่เปิดมาเจอคลิปนี้และดูกันจนจบนะนี่คือ special นะคะ special gift นะคะ special นะเป็นคำแนะนำจากไพ่ที่หมออาจจะเพิ่มเติมให้นิดหนึ่งว่าไพ่อยากจะสื่อสารหรืออยากจะให้คำแนะนำอะไรกับคุณสำหรับคนที่เลื่อน feed มาเจอคลิปนี้ให้สัปดาห์นี้คุณใช้ชีวิตได้อย่าง happy มีความสุขนะคะเออแล้วก็ได้รับสิ่งดีๆนี่คือความโอ้ คุณได้ไพ่ Gift Love ค่ะนะเพราะฉะนั้นแล้วสัปดาห์นี้เนี่ยต้องบอกเลยเป็นสัปดาห์ที่คุณควรจะให้ความรักนะคะให้ความรักตัวเองให้ความรักผู้อื่น พลังงานของความรักที่คุณรักตัวเองรักสิ่งที่คุณมีนะรักสิ่งที่คุณได้รับรักคนรักรอบๆตัวคุณพลังงานของความรักนะคะในสัปดาห์นี้หากคุณส่งพลังงานความรักออกไปให้ดีมีโอกาสว่าความรักดีๆก็จะกลับคืนมาหาคุณต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะพลังงานของความรักของคุณเนี่ย มันจะส่งพลังงานดีๆหรือคลื่นพลังงานของความสุขความสมหวังนะคะคือต้องบอกเลยว่านะคะในสัปดาห์นี้เนี่ยมีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะสมหวังในเรื่องของการงานการเงินและความรักโดยเฉพาะในเรื่องของความรักความรัก <laughs> โดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะสัปดาห์นี้มีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะสมหวังในเรื่องของความรักมากๆนะ รักทั้งในแง่ของเชิงชู้สาวและรักในแง่ของการที่มีคนรักใคร่เอ็นดูอุปถัมภ์ค้ำชู ช่วยเหลือในตัวคุณนะสัปดาห์นี้ให้คุณมอบความรักให้กับตัวเองก่อนนะทำให้ตัวเองดูดีมีคุณค่ามีออร่ามีเสน่ห์มีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะอนุญาตให้ตัวเองมีความสุข มอบความรักให้กับสิ่งที่คุณมีทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็น ความรักต่อบ้านที่พักอาศัยอาหารการกินเงินทองที่คุณมีอยู่นะมอบความรักให้กับคนรอบตัวของคุณเพื่อนฝูงครอบคนในครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้องที่อยู่รอบตัวคุณเมื่อคุณมอบความรักให้กับตัวเองให้กับสิ่งที่คุณมีนะขอบคุณนะยินดีพอใจภูมิใจในสิ่งที่คุณมีแล้วก็คนรอบตัวคุณเมื่อคุณมอบความรักไปแล้วคุณจะได้ความรักกลับคืนมา อะไรที่คุณปรารถนาคุณจะได้รับมันรวมไปถึงในเรื่องของความรัก เมื่อคุณมีความรักให้กับตัวเองมากพอให้กับคนรอบข้างมากพอมากพอนะพลังงานความรักจะทำให้คุณเบ่งบานเสน่ห์มาออร่าเกิดทำให้มีโอกาสสมหวังในความรักมีคนเข้ามาจีบมีคนเข้ามาชอบมีคนให้ความสนใจในตัวคุณหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่า ความรักอาจจะสมหวังอาจจะชัดเจนภายในสัปดาห์นี้อืม รวมไปถึงในเรื่องของธุรกิจการงานหรือเรื่องของการเรียนอะไรต่างๆก็แล้วแต่หรือการเงินเมื่อคุณมอบความรักเต็มที่โชคดีในเรื่องของการงานโชคดีในเรื่องของการเงินโชคดีในเรื่องของธุรกิจจะสะท้อนคืนกลับมาหาคุณค่ะ เพราะนั้นสัปดาห์นี้มอบความรักให้เต็มที่แล้วความรักจะส่งเรื่องดีๆโชคดีและโชคลาภเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตคุณเออ ใครแล้วคำนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกคนเลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะนะก็ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานนะคะตื่นรู้ทรงพลังแล้วก็มีความสุขสมหวังดังคำทำนายที่คุณได้รับในคำทำนายที่ดีแล้วกันเนาะโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย